ช่วงอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ
ไม่เสียเวลาคุณผู้ชม เรามาดูกันเลยครับ เมนูนี้จากปลากระป๋องกัปตันเรือเชิญเลยครับคุณอาร์ต
วิธีทำสปาเกตตี้ผัดปลากระป๋องนะครับนำกระเทียมกับพริกไปผัดกับน้ำมันให้หอมนะครับใส่ปลากระป๋องตามลงไปนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่ครับผมผัดให้เข้ากันปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลนะครับแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปผัดจนสุกครับเสร็จแล้วก็นำไปราดบนสปาเกตตี้เอาชีสวางด้านบนแล้วก็นำไปอบในเตาอบสิบนาทีครับเพียงเท่านี้ท่านก็จะได้สปาเกตตี้ปลากระป๋องผัดใบโหระพาอบชีสไว้ทานอร่อยๆนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะหน้าผมจะแดงไปหน่อยเพราะว่าเต็นท์มันแดงคุณผู้ชม นี่ ชิมเลย อื้อหือรสชาติเข้มข้น ถ้าเกิดจะไปทำจริงเนี่ยต้องเปลี่ยนชีสเป็นมอสซาเรลล่านะครับ มันจะได้ยืด อันนี้มันอาจจะไม่ยืดนะฮะ
สนับสนุนโดย ปลากระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีในซอสมะเขือเทศเข้มข้น หาซื้อได้ตามร้านค้า หรือสั่งใน Shopee Lazada